สวัสดีครับ พบกับ Thank You Studio นะครับ วันนี้สืบเนื่องมาจากที่ยูกิ Studio นะครับ เขาเป็นคน หาวัตถุดิบมาขึ้นมาเพื่อมา
ทำอาหารโดยใช้
หิน
หินนะครับ เราจะใช้หินนั่นแหละ
ในการย่าง
เราจะไม่มีกระทะไม่มีหม้อนะฮะเราจะใช้หินนั่นเอง ในการเป็นแทนกระทะและหม้อเดี๋ยวนี้เรามีหอยนะฮะที่หาจากตอนที่แล้วมา
ครับ
เราจะเริ่มกันเลยไหมครับผม
เริ่มเลยครับ
อ่ะ จะเป็นยังไงก็ตามมาดูนะครับ จะก่อไฟก่อนนะซาน
ทำไมเราเนี่ย
ได้
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining
เราจะเริ่มจากการก่อไฟนะฮะ
แต่ไม่เป็นหนูทดลองวะ
โอ้ยดูซีมเอง สลักซีมเบิง ทางหนึ่งทางหนึ่ง พอดีแล้ววัตถุดิบ นี่เอาไฟพอไหมอย่างดีวะ หอนยังจับบ้างมั้ง หอนเหรอ โอ้ย แค่มาทางนี้แม่ละไฟก็ได้ จับเบิ่งหอนยัง เราจะดีพ่อหอนบ่ กูหาใหม่ เออต้องหายัง สคริปต์ด้วยว่าทำสคริปต์ด้วยวะ ทำสคริปต์ด้วยวะ ฮะ ทำสคริปต์ด้วยวะก็ไปรัดไปตอนสุกไฟติดแล้ว รัดไปตอนไฟติดแล้วเขาก็เอาหอยมาลงไง ทำสคริปต์ด้วยวะ จัดไป
เราจะ
กำลังที่ออกมา โอ้ย ต้องอันนี้มันต้องเอาลมเบา มันจะร้อน โอ้ยเป็นอะไร ใส่เป่าลมอ่ะต้องเป่า เอาใส่ที่แล้วไฟเสียมาต่อ ต้องแบบไฟแบบโค้งๆนะ นี่ดูเปิดพัดลมเลย ไปเปิดฟ้าละ นี่เปิดฟ้าเปิดฟ้า มาแล้ว เด็ด
กินเปล่า
เปิดฟ้าแล้ว
ว่าไม่ได้กินวะ
เป็นอยู่แล้ว เอาพวกน้ามาบีบใส่ เอาพวกน้ามาปาดแล้วบีบใส่น้ามันหอนๆเขา เขาเรียกว่าหอยลมควันนะฮะหอยลมควัน <laughs> ใส่บักนาวนะเฮ้ย เกลือมันโรยหน่อยนะเกลือมันโรย
โรยเกลือก่อนนะครับ
บ่หยิบออกแล้ว
หนาว
ต้องเบิ่งจังหวะบีบบักนาวอีฟ้า ฟ้าอีฟ้า อีฟ้าอีฟ้า เอา เหี้ย เหี้ยอย่าติงอย่าติง ดื้อบักนาว ดี
ฮอนฮอนฮอน
หน้าบักนาวไหม สุดยอดดีเลยว่ะ เอาบีบเปรี้ยวๆเลย นั่นแหละ ตาลอย เฮ็ด ตาแซ่บแต่ว่า
ว้าว ใส่เกลืออีกวะ
สิบ่เข้มบ่
<laughs>
ลองว่ะ
น้ำมันคือว่าหลายบ่
โอ้กำลังดีแล้ว เปรี้ยวเลย ไม่เคยกินเลย เดี๋ยวลองเลย ใครกันหนู ตาเลย ไก่สุกแล้วไก่สุกแล้ว
กินอยู่บ่
ซีมเบิ่งตัวเนาะ
เอาตัวนี้นี่ตัวนี้ต้องกิน
เออซีมเบิ่ง
ตัวเดี๋ยวได้ขีดมานำเนาะ
มีดอยู่เลย มีดสักเบิ่ง
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
สวยเลย เอากันเลย ไปไปขาดกลับข้างหนึ่งเนี่ย
เออว่าเขากล่าวดึงมาเห็นเนาะ
กลับนึงมาจกเอา กลับยันบ่ฮอด
ยี่น้ำมันไหลลงน้ำแล้ว
เด้อันนึงเดี๋ยวแน่นี่นะ
นี่สอนคนโบราณเนี่ยนี่ ยามสอนคนใส่โบราณเนี่ย
กาบหอยนะ กาบหอยอ้วน
นี่นะครับเราจะทำการ
เดี๋ยว ถือกล้องกันถือกล้องกัน กินกิน
มีดมาดิ มีดมา
อ้าวถอดไป
อยู่อ่ะ
มึงกินเปิดเลยนะ
นี่ตากล้องนะครับผมจะชิมเป็นคนแรกนะครับ
เอาละชิมมึงชิมมึง
อย่างวันนี้
เป็นไง เน่าดีผลวะ
เปรี้ยวๆครับ
เป็นจังไดรสชาติอะไรเนี่ย เฮ็ดหนา <laughs> มันสมแห้งบ่
หยาบ
บ่อ๋อมันสุกแห้งแม่งมันสุกแห้งมันเหนียว
มันเหนียว มันเหนียว
แต่ใส่เอามาซิมมึง ตักอันนั้นอีกอันหนึงมาซิมมึงอีกอันหนึงอ่ะ
รสชาติเหนียวๆครับ เคี้ยวยาก
ใส่
เรา มา
ได้
เอา
แล้ว
จับเอา
คนมา กินเลยบ่ มีบักเน่าอยู่สมบักเน่ามันหน่อยแต่ มันกรอบๆมันเหนียว
อันนี้แล้วเอาบ่นี่
บ่ตกอ่ะ
<laughs> ยังไงรสชาติ
ก็สมขนาดนี้ขนาดแบบเน่าใส่บักหลาย
ผ่านบ่
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ หาผ่านอยู่ เดี๋ยวไปสอบไปเอา พริกเกลืออีก เป็นไง
นะครับ ก็สรุปนะครับว่า ผ่านไหม
ผมว่าผ่านนะ แต่ว่า ตรงกระบวนการวิธีการผมว่าต้องปรับปรุงตรงนี้ ในคลิปหน้าเราจะได้ปรับปรุงแน่นอนฮะในคลิปนี้มันเป็นคลิปแรกฮะคลิปหน้าเราจะ
หนาเกินไป
ลองปรับปรุงวิธีการเราเรียกว่านวัตกรรมใหม่ แห่งการทำหิน ไฟให้อร่อยกว่านี้นะฮะเราอาจจะเปลี่ยนเป็นใช้ถ่าน แล้วก็โหมไฟให้แรงกว่านี้นิดนึงหินมันจะได้ร้อนพอดีพอดีเราก็ อาจจะเปลี่ยนจากเนื้อหอยเป็นเนื้ออย่างอื่นนะฮะ อยากดูคลิปหน้าก็กดติดตามดูได้เลยกดติดตามรอดูได้เลยครับผม
อย่าลืมติดตามนะครับ Thank you Studio และ Yuki Studio นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ